สวัสดีครับ ช่องPoomChannelอีกแล้วนะครับ วันนี้ภูมิจะมา เปิดเกาะมารีวิว GAN Monster Go EDU M นะครับ ซึ่งซื้อในราคาเพียง 450 บาท แต่คุณภาพประมาณ1,000 กว่าบาทได้เลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าด้านในนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคทั้งนั้นเรามาเปิดกล่องกันเถอะ เนี่ยครับ อย่างแรกก็จะมีรูบิดGAN Monster Go ครับ ซึ่งโคตรลื่นเลย ลื่นมากครับ แล้วก็จะมีคู่มือวิธีการเล่นนะครับ มี F2L POL แล้วก็ OLL นะครับ แล้วก็มีการ์ด ของไว้สำหรับ Cube Station นะครับ สถิติครั้งที่แล้วที่เล่นรูบิดGAN Monster Go ครับ ได้ 26.45 ครั้งนี้เรามาดูใหม่เลยนะครับว่าได้กี่วินาทีมาครับ นี่ อย่างแรกเราต้องกด Enter นะครับ แล้วก็ 3 2 1 เริ่มครับ ถ้าเกิดเราเล่นอันนี้เล่น3คูณ3เป็นนะครับ เราก็จะเล่น2คูณ2ได้สะดวกมากครับ รูบิกตัวนี้ก็ค่อนข้างจะลื่นมากๆเลยนะครับ ลื่นถึงลื่นที่สุดเลย เสร็จแล้วครับ คราวนี้ได้ 31.11 วินาทีนะครับ เมื่อทุกคนดูถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ดูได้มาถึงตอนนี้ สำหรับช่องPoomChannelตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ